อ่าครับผมสวัสดีครับในคลิปนี้กับมาเบิ่งอีกหนึ่งอาการของไททันเนาะ อันนี้มากับอาการ เหมือนเฮาขี่เรืออะ มันนิ่มนิ่มนิ่มคือจังขี่เรือมันอยู่แบบแบบ อันเดี๋ยวให้ผู้ซอยไป ขยมรถดู นี่เออกดเบิ่ง อ่าเห็นบ่เขากดเทียเดียวสิเด้งประมาณสามเทียนะครับ มันต้องกดได้หลายเทียด้วย สังเกตนะครับ อ่าเป็นคือยังเรือโต้คลื่นประมาณนั้นครับผมอันนี้ก็คือโชคเสียทั้งหมด สองต้นเลยนะครับก็คือเดี๋ยว ว่าการที่เขาเปลี่ยนโชคแต่ละรอบเนี่ยเดี๋ยวผมเสียเบื้องราคาของนะครับไททันนะครับโชคเดิมนะครับ อ่าโชคตามท้องตลาดเท่าเนี่ย ว่าสีอยู่ในราคาที่เท่าไหร่นะครับผม ก็อันนี้สิเปลี่ยนคู่หนึ่งเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะตัดไปตอน ซื้ออะไรมาเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวถอดลอกมาเบิ่งกันแล้วก็มาเช็คโชคกันว่า อาการโชคที่เสียมันเป็นแบบไหนนะครับผมโชคไม่เป็นแบบไหนเดี๋ยวเราจะพาให้เบิ่งนะครับ ครับก็ได้ถอดออกเรียบร้อยเนาะผมก็ได้ถอดโชคออกเรียบร้อยแล้ว ก็ถอดไม่ยากครับผมพวกไททันเนี่ย เราต้องถอดทั้งหลายครับสามารถแบบ อ่า น็อตเบอร์สิบสี่นะครับ ถ้าน็อตเบอร์สิบสี่ข้างล่างเบอร์สิบสองนะครับสองตัวยึดอยู่ด้านล่างเนาะ ก็สามารถแบบดึงถอดถอดได้เลยนะครับถอดลงข้างล่างได้เลยนะครับถอดง่ายครับผมอ่าโชคหนาของไททันนะครับเฮาบ่ต้องลื้ออย่างไร บ่ต้องถอดไอ้ พวกลูกหมูลูกหมากนะครับ สามารถถอดออกง่ายๆนะครับผมไททัน สภาพที่ถอดออกมาแล้วนะครับก็จะเป็น ประมาณนี้ครับผม ผ่านการใช้งานมา จน ลูกยางอยู่นี่บ่มีนะครับ บูดอยู่นี่บ่มีแล้ว เหลือติดประมาณนี้แหละนะครับ แต่ที่มีอาการดังอยู่นั่นแหละเวลาเขาก็กระแทกหลุมนะครับ ทั้งสองขางเลยนะครับผม โชคไททันนี่ก็ <coughs> มันก็สิบ่มีน้ำมัน เยิ้มนะครับบ่มีน้ำมันเยิ้มเลยนะครับ อ่าทั้งๆพวกเนี้ย มันจะเป็นโชคน้ำมันนะครับเป็นโชคน้ำมัน มันจะเป็นโชคน้ำมันน้ำมันล้วน ดึงขึ้นกระเนิดกดลงกระเนิดนะครับของไททัน อ่าโชคกันบางรุ่นเนี่ยมันจะเป็น อ่าแก๊สกึ่งน้ำมันนะครับ ถ้าพวกแกงแก๊สกึ่งน้ำมันเนี่ย ก็คือ อ่าเฮ้า เฮ้า กดลงไปนะครับ กดลงไปเนี่ย มันก็สิ ค่อยๆค่ายตัวออกมาเรื่อยๆนะ ถ้าอันใดถ้าว่าพวกอ่ากึ่งน้ำมันเนี่ยแก๊สกึ่งน้ำมันเนี่ย ถ้ามันแตกเนี่ยมันสิมีน้ำมันเยิ้มออกมานะครับ แต่ว่ามันก็แล้วแต่บางรุ่นแหละอันนี้มันบ่เยิ้มเนาะมันน่าสิแบบ อันนี้ ก็คือการ มันที่มีลูกสูบเนาะอัดน้ำมันเนี่ยมันอาจจะแบบ ไหลไหลเร็วนะ ไหลเร็วมันก็เลยเฮ็ดให้ อ่าโชคเข้าเนี่ย บนเหนือพ่อนะครับ จังหวะขึ้นจังหวะลงเนี่ยเร็วเกินไปนะครับ จังหวะขึ้นจังหวะลงเนี่ยเร็วเกินไป บนเหนือพ่อ สิเฮ็ดแบบว่าให้มันแบบ อ่าดึงดึงตัว ดึงอ่าตัวรถดึงตัวสปริง ไว้ได้นะครับ โชคคู่นี้นะครับโชคโชคของไททันเนี่ย อันนี้ผมซื้อมาในราคาคู่ละ นะครับคู่ละอ่า เบิกเอานะครับสั่งเบิก คู่ละพัน บ่เกินพันหกนะครับ พันหากว่านะครับผม ในราคาโชคของไททันนะครับมันก็สิแถมมาเบิดนะครับ มีลูกยางนะครับบูท บูทอยู่อยู่ไอ ไอไอลูกยางอยู่หัวโชคนะครับสองตัวนะครับแหวนร่องนะครับ อ่าแล้วก็น็อตนะครับสองตัวล็อกหัวนะครับผมแถมมาเบิดนะครับ นี่นะครับ ลูกยางแน่นๆนะครับผม ก็ ใน การที่เราใส่เข้าประกอบเนี่ย ก็พูดถึงว่าพูดถือว่าเข้าเนี่ย สามารถเฮ็ด เปลี่ยนเองได้นะครับ แค่เข้าขึ้นล้อร้อยนะครับล้อร้อยข้างหนึงก็ได้นะครับ อ่า ก็คือเข้าถอดง่ายๆนะครับแค่น็อต น็อตอยู่ อ่าเดี๋ยวให้เบิ่งนะครับน็อต อยู่หัวนี่เบอร์สิบสี่นะครับสองตัว แค่นั้นเองแล้วก็สิบสอง ล็อกอยู่ด้านล่างนะครับ ครับสองตัวนะครับ นี่นะครับ มันก็เป็นน็อตลอยกันมากทีนะครับ น็อตลอยมาแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ครับผม ก็เดี๋ยวจะประกอบนะครับเดี๋ยวลองมาเทสกดให้เบิ่งนะครับ ว่าที่เป็นลักษณะแบบใดนะครับถ้าผู้ใดเบิ่งในต้นคลิปมานะครับเดี๋ยวสิได้รู้ว่าการกดแล้วมันจะเป็นเขย่าแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะจัดการประกอบก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองกดเบิ่งแล้วไปชี้เบิ่งนะครับ ว่าที่ ออกมาเป็นแบบไหนนะครับผม ครับก็ได้จัดการประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นี่ เดี๋ยวใส่ล้อไปลองกันนะครับ ครับผมได้ใส่ล้อเรียบร้อยเนาะได้เอาลงเรียบร้อย อ้าวเดี๋ยวให้ผู้ใส่ก่อนได้เบิ่งว่ายุบทำไดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปลองกันนะครับ ครับก็ได้เอามาลองมึงนะครับ ก็ขึ้นลูกระนาดเบิ่งกันเนาะโอเคแล้วครับผมบ่มีการที่แบบคือยังเลือนะครับ ประเภทตะกี้เนี่ยเข้าแค่ขึ้นลูกระนาดลูกนึงเนี่ยเหมือนแบบ ตกลูกระนาดแล้วซีเทียตกลูกเดียวเหมือนซีเทียเนี่ยมันรู้สึกว่าโอเคครับเหมือนรถ เหมือนรถช่วงล่างโอเคดีทุกอย่างนะครับเพื่อลูกหมูลูกหมากกับเช็คเบิดแล้วก็บ่มีแนวดังนะครับก็โอเคครับเปลี่ยนแต่โชคอย่างเดียวนะครับ ส่วนเฮาเปลี่ยนนะครับกะ บ่มีอะไร ก็ได้เปลี่ยนอะไรออกก็มีแค่โชคอย่างเดียวเนาะเป็นโชคอย่างเดียว ก็ใส่งบมันไปประมาณพันพันหกนะครับผมอย่างอื่นกับบ่ได้ใส่นะครับลูกหมากเข้ากับ เชฟของเราก็ดีเบิดนะครับก็ถือว่าดีถือว่าใช้ได้แหละ นะครับก็เปลี่ยนแค่ลูกหมากอย่างเดียว ก็ในคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับผม การเปลี่ยนโชคนะครับราคาโชคนะครับผมเปลี่ยนโดยตัวเองแบบง่ายๆนะครับ ที่ผู้ใดที่มีปัญหาแบบว่าโชคเนี่ยถ้าเกิดโชคเข้าเสียบ่ล่ะการเข้าโค้ง การ control รถเนี่ยสีให้เฮารู้สึก control รถได้บ่ดี เท่าที่ควรนะครับต้องระวังนะครับโชคเนี่ยเป็นอย่างที่สำคัญนะครับสำหรับช่วงล่างสำหรับช่วงล่างของ รถปิกอัพนะครับ ก็ ทุกอย่างแหละโชคปิกอัพหรือว่ารถเก๋งก็ต้องมีโชคนะครับ ครับผมในคลิปนี้ก็จบไปประมาณนี้ครับผมถูกใจจังใดก็กดยกโป้นะครับแล้วก็กดติดตามไว้ได้นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม